วันนี้มาถ่าย ดูต้นทุเรียนนะครับนะ ต้นทุเรียน ดูสวนทุเรียนนะครับนะ วันก่อนนะครับนะ วันก่อนใบ มีเชื้อราวันนี้ฉีดยาไปแล้วครับนะ ฉีดยาไปแล้วครับนะฆ่า ก็เริ่มตายแล้วครับนะ เพี้ย เริ่มตายแล้วครับนะ ตายแล้วครับนะ ดูต้นนี้ไม่มีเพี้ยนะครับนะ แต่ว่าก็เริ่มจะ แตกยอดแตกอะไรแล้วครับนะ แตกยอดแล้วนะครับนะ ก็มี น้ำสปริงเกอร์นะครับนะ สปริงเกอร์ ปลูก ต้นไม่เท่ากันนะครับนะ แต่ว่าปลูกพร้อมกันนะครับนะ บางต้นก็สวยครับนะ ต้นก็ไม่สวยนะครับนะ อย่างนี้ครับนะ ปลูก พร้อมๆกันนะครับ แต่บางต้นก็สวยบางต้นก็ไม่สวยนะครับนะ ต้นก็จะประมาณนี้ครับนะ ก็ให้ดูกันนะครับนะ ต้นทุเรียนนะครับนะ ต้นก็ได้แค่นี้ครับนะ ไม่ สวยเพื่อนๆนะครับนะยังไม่โตครับนะ ก็ได้แค่นี้ครับนะ ทางนู้นก็สวน มังคุดนะครับสวนมังคุด นะครับนะ สวนมังคุดสวนต้น มีต้นหมากต้นมะพร้าว หลากหลายนะครับ สวนยางนะครับนะ กล้วยป่า มะพร้าวนะครับนะ ปลูกใต้ต้นยาง ก็มันจะเป็นงามเท่าไหร่นะครับนะ ต้นยาง เราดูบรรยากาศท้องฟ้านะครับนะ เมฆปกคลุมมาแล้วครับนะ เริ่มจะมืดครึ้มมาเมฆหมอกเมฆนะครับนะก้อนเมฆ ดำมาแล้วครับนะ นี่ก็น่าจะเป็นต้นมะม่วง พันธุ์อะไรเอ่ยนะครับนะ ต้นมะม่วงนะครับนะต้นมะม่วงพันธุ์นะครับนะ พันธุ์อะไร ดูมุมสูงนะครับนะ ดูมุมดูเมฆครับนะ ก้อนเมฆครับนะ เริ่มปกคลุมมาแล้วครับนะ น่าจะไม่รอดครับนะแต่ตกหนักตก ไม่หนักก็ยังนะครับนะยังไม่ตกครับนะ แต่ว่า ก้อนเมฆดำ เริ่มปกคลุมเข้ามาแล้วนะครับนะ ท้องฟ้านะครับนะ บรรยากาศบ้านสวนนะครับนะ บ้านสวน ธรรมชาติดีครับนะ บรรยากาศดีดีครับนะ มุมนี้ก็คือต้น ทุเรียนนะครับนะทุเรียนนะครับนะ ก็ให้ ดูมุมสูงอีกทีหนึ่งก็จะลา เพื่อนๆไปนะครับนะ ก็ได้เวลา นะครับนะ ขอลาเพื่อนๆน้องทำลงคลิปได้ ขอลาบ๊ายบายครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ